ครับสำหรับตัวที่เป็นเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของคำสั่งควบคุมการไหลของข้อมูลซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอาจารย์ก็ได้มีการอธิบายพวกเราไปแล้วบางส่วนนะครับที่เป็นเรื่องของการเขียนโปรแกรมแบบธรรมดาเนาะเรียกว่า sequential programming นะซึ่งอาจารย์ก็มีการอัดวิดีโอให้กันอยู่แล้วซึ่งวิดีโอตรงนี้นะฮะ นักศึกษาก็ไปดูได้ใน YouTube ที่อาจารย์ record ไว้นะครับในช่องตรงนี้อาจารย์ก็พยายามให้ดูนะในส่วนของเขียนโปรแกรมนี้ฮะตอนนี้มีทั้งหมดเนี่ย กี่ซีรีส์แล้วล่ะ23แล้วฮะ
นำเข้าอะไรบ้างนำเข้า
23แล้วนะครับ
อะไรบ้าง
นั้นก็คือตรงนี้เนี่ยถึงสุดท้ายเรื่องของทฤษฎีแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือทฤษฎีเนี่ยไปดูได้เลยนะครับอาจารย์อธิบายเอาไว้ให้คุณแล้ว
มากขึ้น
นะครับเดี๋ยวจะปฏิบัติในส่วนนี้ให้นะครับมาดูกันนะในส่วนนี้เรื่องของคำสั่งควบคุมการไหลเนี่ยก็คือเรื่องของทางเลือกจริงๆแล้วหลักการมีอยู่แค่3ส่วนหลักๆด้วยกันคือ1นะครับเราเขียนโปรแกรมเนี่ยมันต้องมีเรื่องของคำสั่งในการกระทำหรือ action แล้วก็เรื่องของตัว order หรือ sequence ในการกระทำคือทำอะไร ทำตอนไหน นะซึ่งไอ้ทำอะไรทำตอนไหนเนี่ย มันเกี่ยวกับเขียนโปรแกรมนะฮะ ถ้าแบบทำ1 2 3 4ไปเรื่อยๆก็หมายความว่าเป็น sequential programming ทำตามลำดับอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับแต่ถ้าไปบอกว่าเป็น แบบมีเงื่อนไขมีทางเลือกก็หมายความว่า เราทำอะไรสักหนึ่งอย่างนะครับและ มีรูปแบบให้เราเลือกว่าเราจะทำซ้ายหรือขวาทำคำสั่งไหนก่อนคำสั่งไหนที่หลัง อีกอันนึงคือแบบที่เรียกว่าการทำแบบซ้ำคือทำซ้ำไปเรื่อยแบบมีเงื่อนไขจะออกจากการทำซ้ำเมื่อไหร่หรือให้ผู้ใช้บอกเองว่าจะออกเมื่อไหร่ นี่คือที่มาที่ไป นะครับเสร็จแล้วตัวอย่างต่างๆนะฮะอาจารย์ขออนุญาตยกข้ามไปนะครับคงให้ไปดูในส่วนของที่เป็นคลิปวิดีโอที่อาจารย์ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับมาดูปฏิบัติกัน อย่างตัวอย่างนี้ฮะ ตัวอย่างนี้ถ้าตัวอย่างนี้เนี่ยถ้าผมตัดตรงนี้ทิ้งนะครับ เนี่ยตรงนี้ทิ้ง พวกเราก็เขียนได้แล้วนะผมลองในห้องแล้ว นะเนี่ยเขียนโปรแกรมอะไรครับมีสตาร์ทใช่ไหมฮะ input num หนึ่งคืออะไรเอ่ยรับข้อมูลจากอะไรครับไม่ใช่แสดงข้อมูลบนหน้าจอว่า input num หนึ่งเสร็จแล้วอะไรครับ read num หนึ่งคืออะไรเอ่ย รับข้อมูลอะไรครับ ทางแป้นพิมพ์เก็บไว้จะไปแล้วจะไปชื่อว่า num หนึ่ง สามคืออะไรครับแสดงข้อความว่า input num สอง read num สองคืออะไรครับเก็บข้อมูลไว้จะไป num สองเสร็จแล้วนะครับบวกกันว่า sum เนี่ย เท่ากับ num หนึ่งบวก num สอง เห็นไหมนี่คือแบบ sequential จนถึงตรงนี้หมายความว่าอะไรครับเริ่มมีเงื่อนไขเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว sum นี้ มากกว่าเท่ากับ50จริงหรือไม่ คำหมายมากกว่าเท่ากับเนี่ยอาจจะอธิบายไปแล้วนะเรื่องของ operator ในการเปรียบเทียบซึ่งผลลัพธ์คืออะไรครับมันมี2อย่างคือมากกว่า หรือเท่ากับ50จริงก็คือ yes ให้แสดงคำว่า like pass แต่ถ้าไม่จริง fail ออกทางจอภาพแล้วจบการทำงาน อันนี้คือกระบวนการแบบเบสิกเห็นไหมฮะอันนี้คือ sequence ของการทำงาน พอเห็นภาพนะถ้าติดตัดข้างล่างทิ้ง หมายความว่าอะไรครับเราจะมีแค่ sequential programming มาเจอซ้ำเมื่อไหร่เนี่ยเขาเรียกเครื่องหมายอะไรครับสัญลักษณ์เรียก diamond หรือข้าวหลามตัด เวลาเข้ามา1ออกมา2ทางคือไม่จริงก็เท็จ ดูนะฮะนี่คือรูปแบบของ diamond หรือเรียกว่าข้าวหลามตัดนะครับ ซึ่งในการให้ค่าเนี่ย นะครับนิพจน์ตรงกลางเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเงื่อนไข ถ้าจริงจริงคือ true return มาเป็น1นะครับเท็จ return เป็น0หรือเป็น false ออกมาทางจอภาพ โอเคนะครับเดี๋ยวดูกันฮะมันมี if แบบนี้ฮะ if จริงกับเท็จอันนี้แค่ใช้รูปนี้นะคือ if else ถ้าจริงทำหลัง if ไม่จริงทำหลัง else นะครับมี2อย่างคือจริงกับเท็จ แต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้คือ if เหมือนกันครับจริง ทำอย่างหนึ่ง ไม่จริงจบการทำงาน ดูนะ จริงทำอย่างหนึ่งไม่จริงเรียกว่า if ธรรมดา if ธรรมดา if คือเช็คธรรมดาว่าจริงก็ใช่ไม่จริงก็ไม่ต้องทำอะไร อีกอันหนึ่งนะครับเป็น if else ให้ดูก่อน if else แบบนี้ อันนี้คือถ้าจริง ทำอย่างหนึ่งไม่จริงทำอย่างหนึ่ง เห็นไหมฮะมีสองอย่างนะ if ธรรมดาคือจริงแล้วทำ if else คือจริงทำอย่างหนึ่งไม่จริงทำอีกอย่างหนึ่ง ดูตัวอย่างกันนะครับส่วนเรื่องของ syntax การเขียนนะอาจจะอธิบายไปแล้วในตัวก่อนหน้านี้นะครับว่ามันเขียนอย่างไรบ้างนะครับก็ดูนี่ครับว่าในส่วนนี้ฮะ ถ้าแบบคำสั่งเดียว นะครับ condition คือตัวเงื่อนไข คำสั่งคือสิ่งที่เราทำ หลัง if ถ้ามีคำสั่งเดียวให้ ไม่ได้มีปีกกาเปิดปิด ไม่ได้ปีกกาเปิดนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามีหลายคำสั่งก็คือมีปีกกาเปิดและปีกกาปิด แนบท้ายด้วยมาดูกันนะครับตัวอย่างคำสั่ง กันนะในการเขียนโปรแกรม นะครับ มาดูกันโอเคตัวอย่างแรกนะอันนี้เรียกว่า ใช้นะครับ รับค่าตัวเลขมาทางแป้นพิมพ์นะครับเงื่อนไข ว่าถ้าตัวเลขมีค่ามากกว่า90แสดงว่า good job if นะถ้ามากกว่า90 good job นะครับ ทำอย่างไรบ้างนะครับทำอย่างไรบ้างก็ลองเขียนนะครับถ้าใครสะดวกเขียนก็ลองเขียนตามนะในหนังสืออาจารย์มีอธิบายไว้อยู่แล้วลองดูนะฮะอาจารย์เปิดให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ไฟล์ new นะครับไฟล์ new project นะ Java with ant นะครับ Java application next ครับตั้งชื่อเลยครับบทไหน ตั้งไปเลยนะฮะ อันนี้เป็น เรื่องที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเรื่องที่9นะผมใช้ C นะครับ เอา10แล้วกันนะ10จะได้ตรงกับหนังสือนะฮะ10นะครับแล้วก็ if 10 if อย่าลืมนะฮะ project location ย้ายดีนะฮะผมย้ายขอย้ายไปที่เดิมผมทำอยู่คือ2ที่นะขอย้ายกลับไปที่เดิมก่อน นะครับ เสร็จแล้ว main class ครับเปลี่ยนได้นะครับผมใช้ว่า ตัวนี้เปลี่ยนได้นะครับ ผมใช้คำว่าบอกว่า if แล้วกัน exam if exam if นะ finish นะครับตัวอย่างนะจำได้นะ โอเค มีอะไรครับเราคอมเมนต์ได้นะปิดได้ นี่มีอะไรคอมเมนต์ปิดได้นะฮะนี่คือเราปิดได้นะครับไม่ต้องใช้ก็ได้นะฮะหรือปิดลบเลยก็ได้นะครับผมพยายามลบทิ้งนะฮะ อันนี้ลบทิ้งได้นะครับเป็นการคอมเมนต์เฉยๆโอเคนะครับทีนี้เรามาไล่ดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้าง เริ่มต้น นะครับเราบอกว่าเราจะมีการถามจากผู้ใช้ใช่ไหมก็จะมีการ import ครับ import java util scanner นะฮะ เสร็จแล้วอะไรครับผมใส่เลยบอก scanner ครับ sc เท่ากับ new นะครับ scanner วงเล็บ system in นะครับ โอเคนะฮะ เสร็จแล้ว ผมบอกว่า ไปถามผู้ใช้เข้ามาเลย ในเรื่องของการรับค่าเข้ามานะครับ ก็บอกว่า system out print line นะครับบอกว่า import input นะครับ นำก็คือรับตัวเลขเข้ามา1ตัวนะครับถ้ามากกว่า90ก็จะให้อะไรครับ ให้แสดงว่า good ตัวนี้นะสำคัญนะดูโจทย์ใหม่นะโจทย์นะ นะฮะนี่ฮะโจทย์ ตัวนี้นะครับ ถ้ารับมานะมาก90จบจะให้แสดง good job นะครับ good job นะครับอันนี้ก็คือเรา ประกาศให้รู้แล้ว ก็ต้องมารับค่าบ้างครับรับค่าคืออะไรครับ รับค่าก็อะไรครับ int ถูกไหม sc นะครับ คือตัวแปรมารับ1ตัวมารับค่า นะครับนะ ใช้ int นะครับ num เท่ากับ sc dot next int นะครับ เสร็จแล้วนะนี่คือรับเข้ามาแล้วแสดงก่อนเลยครับให้ดูเลยว่ารับไป system dot out dot print นะครับ line สมมุตินะ ใส่ค่าของนำมาก่อนนี่คือแบบธรรมดานะฮะที่เรารันผล นะครับก็แสดงว่ารับอะไรไป บ้าง ครับผมบอกว่าผมใส่ไปตัวนี้นะครับบอก10คำตอบก็เป็น10ครับ อันนี้คือรับค่าธรรมดานะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะแสดงนะครับ if ก็ไปเกี่ยวข้อง if x condition expression if num มากกว่า90จริง ถ้าจริง คำสั่งเดียวนะคำสั่งเดียวนะ ก็แสดงเลยบอก system dot print นะครับบอกว่า num บวก อันนี้คืออะไรครับ over over อะไร over 90 num มากกว่าเท่ากับ90เห็นนะนี่ดูนะรันดูนะครับ สมมุตินะ ถ้าใส่10เกิดอะไรขึ้นครับ เงียบฉี่ เพราะอะไรเอ่ยเพราะว่าไม่มีอะไรครับไม่มี คำสั่งอะไรต่อ นะครับ คำสั่งอะไรต่อนะครับแต่ถ้า บอกว่ารันใหม่ครับ บอก92เห็นไหม92มากกว่า90เห็นไหมคำสั่งทำงาน นี่คือตัวแบบ if ธรรมดา โอเคไหมฮะทีนี้ลองดูต่อนะฮะถ้า อธิบายต่อให้เห็นภาพนิดหนึ่ง คำสั่งเดียวแต่ถ้าเกิดว่ามีสองคำสั่ง system.out.print line นะครับ print line คอยดูนะฮะน่าจะช้าผมควรแล้วนะคิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับ หมายความว่าถ้าตอนนี้ผมบอกว่านะครับ print ตัวนี้บอก good job นี้ สังเกตนะผมรันปุ้งเข้าไป บอกใส่92โดยหลักการต้องออกอะไรครับ ออก90หรือเปล่า good job ได้ไหม ลองดูนะครับ จะออกอะไรครับออกนี่ มาก90จริงๆแต่ไอ้ good job เนี่ย มันแสดงไหมแสดงแต่แสดงอะไรครับแสดงเพราะมันเป็นคำสั่งต่อจากอันนี้ สมมุติว่านะ ถ้าเราต้องการให้ แค่แสดง90อันนี้ไม่แสดงลองคอมเมนต์นะฮะ ดูนะฮะรันปึ้งมา92เห็นไหมแสดงแค่นี้ ซึ่ง ผมบอกแล้วว่าถ้ามีคำสั่งเดียวไม่ต้องใส่ปีกา ถ้าใส่เปิดไปปั๊บเนี่ย มันควรทำแค่คำสั่งนี้คำสั่งเดียวนะ แต่มันทำอะไรครับ คำสั่งล่างด้วย เห็นไหมฮะ ไม่เชื่อลองดูนะฮะผมรันใหม่ ผมใส่แค่50จะเกิดแค่ good job เห็นไหม คือ ทำอันนี้เช็คครับถ้าน้อยกว่า ใช่ไหมครับก็อยู่นี่เลย เห็นยัง แต่ถ้าต้องการอยากจะชัวร์ๆก็ใส่ปีกกาเข้าไปครับแบบนี้ นะ อันนี้คือใส่ปีกกาเห็นเลยว่าจะทำแบบนี้จริงๆเลยครับบอกใส่50ไม่ทำชัวร์ๆเพราะว่าอะไรครับ คำสั่งนี้อยู่ในปีกกานี้ รันใหม่ครับ100เห็นยัง นี่คือตัวอย่างการใช้แบบอะไรครับแบบที่เรียกว่า คำสั่งเดียวกับ2คำสั่ง ใน1 if แบบ if ธรรมดา โอเคไหมฮะพอมองเห็น concept ไหมครับ if ธรรมดา ตัวอย่างของการใช้งานธรรมดา นะครับ โอเค ตัวอย่างต่อไป ในเรื่องของการใช้คำสั่งอื่นนะครับ ถ้าเราบอกว่า if ต่อไป บวกเลขเหมือนตัวอย่างนี้แล้วกัน บวกเลขอันนี้ เห็นไหมถามมารับแล้วบวกแล้วเช็คใช่ไหม ดูนะฮะ ก็เขียนไม่ยากอะไร ขออนุญาตกลับไปนะครับ ก็ไฟล์ new ใหม่แล้วกัน จะได้เช็คใหม่ทุกอย่างอ่ะ new with an application ระหว่างผมพูดนะครับ ถ้าไม่เข้าใจถามได้นะ กันไปช้าๆนะครับ ช้าๆนะ เป็น C 10 นะครับ underscore 2 แล้วกัน if นะครับ finish ไม่ทันถามได้นะครับ โอเคนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรนะฮะ ลบได้ไม่ใช้อะไร โอเค ต่อเนื่องนะครับ ก็ขออนุญาตนี้ ผมบอกว่า import มาก่อนต้องใช้แน่ๆ import java.util.scanner นะครับพิมพ์บ่อยๆนะครับ ก็จะคุ้นเคยนะครับ ต่อเนื่องครับ บอกว่าอะไรบ้าง scanner นะครับ sc เท่ากับ new scanner system in นะทีนี้มีอะไรบ้างที่จะเข้ามาเกี่ยวข้อง เสร็จแล้วครับ ถามผู้ใช้จำได้ไหมฮะ system out print นะบอกอะไรครับ input num 1จำได้ใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว จะรับค่าใช่ไหมฮะ บอกเป็นตัวอื่นไปแล้วกันเป็น float นะ float เป็น ตัว int เป็น int ก็ได้ง่ายๆจะได้จำง่ายๆเดี๋ยวตัวอื่นคุณก็งงอีก int num 1เท่ากับ sc next int นะฮะ system out print นะครับ input num 2 colon นะครับ รับค่าเหมือนกันครับ int num 2เท่ากับ sc next int นะครับ เสร็จแล้วอะไรครับ sum ใช่ไหม int sum เท่ากับอะไรครับ num 1บวกกับ num 2สั่งแสดงค่า เอาเนาะ dot print line ค่าของอะไรไม่รู้อะ sum ถูกไหมฮะนี่ธรรมดาเนาะ อันนี้ธรรมดาก่อนนะให้เห็นธรรมดาก่อน10บวกกับ50เป็น60นี่ธรรมดาเนาะ basic ซึ่งตัวอย่างนี้นะครับอาจารย์อธิบายไปแล้วเนาะอันนี้เหลือขบวนการข้างล่างนี่ ข้างล่างนี่ฮะ ผมจะไม่ทำให้เพราะอะไรครับเป็นเรื่องของ if else ตอนนี้อธิบายก่อนว่าส่วนของ if ตัวนี้อธิบายแล้วนะ if แบบคำสั่งเดียวแบบ2คำสั่ง นะครับ ตัวนี้อธิบายแล้วนะครับเรื่องของ good job ธรรมดาแบบ if ธรรมดา ถ้าเป็นแบบอะไรครับ if นะครับ if else แบบตัวนี้ ยังไม่อธิบายนะจะอธิบายก่อนนะ แบบนี้นะ ตอนนี้เนี่ยถ้าโจทย์เนี่ย อธิบายเรื่องของ nested if ก็คือ if ซ้อน if ก่อนอื่นอธิบายให้เห็นตรงนี้ก่อนเดี๋ยวงง ตอนนี้เนี่ย if ธรรมดารู้แล้วอธิบาย if else ก่อนจะได้เห็นภาพ นะ if นะครับบอกว่า sum มากกว่า 90 จริงเอา50ก่อน50นะ ปีกาเปิดเลยบอกว่าอะไรครับ system dot out dot print line pass เห็นไหมฮะ แบบนี้ ถ้าไม่ใช่ else ครับ ให้ดูนะ system out print line fail นะครับ ตกไปเลย นะครับให้เห็นภาพ ฉะนั้น สังเกตอีกอย่างหนึ่งครับ system ตรงนี้นะดูนะปีกาไม่มี แบบนี้ สังเกตผลที่เกิดขึ้นนะครับ20บวก50คำตอบต้องอะไรครับเป็น70บวก pass basic นะ ผ่าน70มากกว่า50ลองดูนะฮะรันใหม่10บวกกับ20 10แล้วก็20 12ก็ได้ฮะ fail ทำไมมันไม่ error เห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันเห็นไหม มีปีกา เพราะถ้ามีแค่คำสั่งเดียวไม่ต้องใส่เลยครับปีกาครอบตัวนี้ อันนี้คือ g if ถ้าจริงทำหลัง if ไม่จริงทำหลัง else แบบนี้ อันนี้ concept ง่ายๆก่อนเนาะเรื่องของ if อ้าว ทีนี้ อธิบายต่อเรื่องของตัว nested if นะวันนี้ข้ามไป ตัวนี้ผมอธิบายไปแล้วเรื่องของ if ธรรมดา ทีนี้ถ้าเป็น nested if ก็คือ if ซ้อน if คือมีเงื่อนไขมากกว่า อะไรครับมากกว่าหนึ่งเงื่อนไข เช่น เขียนโปรแกรมเนี่ยอ่ะ นี่เลยไปตั้งโจทย์มา file new นะครับ ตั้งใหม่ นะครับ บอกว่าเป็น C 10นะครับ nested if finish ดูนะฮะโจทย์อยู่ที่โจทย์วางโจทย์เลย นี่คือโจทย์นะฮะ ปึ้งตัวนี้ ดูโจทย์นะฮะ เขียนโปรแกรมรับน้ำหนักจากผู้ใช้ทำพิมพ์เงื่อนไข ว่าน้ำหนักอยู่ระหว่าง 50-70 กิโลกรัมแสดงว่า normal weight คิดดีๆนะ คืออะไรครับ 50 ถึง 70 50 ถึง 70 เดี๋ยวค่อยดูนะ มาได้ไงบ้างนะ ทีนี้ import มาก่อนเลยฮะ import java.util scanner เสร็จแล้วที่ต่อนะฮะ เงื่อนไขของเราโจทย์เราเนี่ย มันมี if อะไรบ้าง สิ่งแรกคืออะไรครับ ก็คือน้ำหนักหรือ weight มากกว่าเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 50 หนึ่งตัวแล้ว และ weight เนี่ย มันต้องน้อยกว่าเท่ากับ 70 ด้วย ถูกต้องไหม อ่ะลองดูนะ ผมให้ดูตรงนี้นะ เริ่มแบบง่ายๆก่อนแบบที่เรียกว่า ไล่ก่อนนะ บอกว่า scanner sc เท่ากับ new scanner แล้วก็ system .in ลงจำไม่ได้แล้วนะ มีอะไรต่อครับ ประกาศแล้ว ก็ให้ผู้ใช้ป้อนเข้าไป system out print input weight ถูกไหมฮะถามเขาเลยหนักเข้ามาเลยครับ รับตัวแปรเข้ามา int นะครับ weight นะครับเท่ากับ sc dot next int นะครับ ทีนี้เช็คครับ if ถูกไหม if แรกคืออะไรครับ มันต้องอะไรเอ่ย if คืออะไรครับ weight นะครับ ต้องมากกว่า เท่ากับ 50 ถูกไหม ปีกาเลย แล้ว if ต่อครับ weight มันต้องอะไรครับ น้อยกว่าเท่ากับ 70 จึงจะอะไรครับ จึงจะแสดง system dot out dot print line ค่าของอะไรครับ normal weight นี่นะ ลอง บอกว่าเอา 55 เห็นยังเอ่ย normal weight ร้านใหม่ครับ 68 ก็ normal weight ร้านใหม่ครับ บอก 78 ไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะมันผ่านตรงเงื่อนไขนี้มา แต่มันไม่น้อยกว่า 70 ก็ไม่ทำเกิดอะไรขึ้น เห็นยัง ลองน้อยกว่าบ้าง บอก 40 ไม่ผ่านเงื่อนไขแรกเห็นไหมฮะ นี่คือที่มาที่ไปของการใช้แบบ if ซ้อน if หรือเรียกว่า nested if ถูกต้องไหมฮะเอาลองดูตัวอย่างนี้นะฮะให้เห็นภาพ นะครับ นี่คือ if เงื่อนไขแรก ถ้าจริง เงื่อนไขที่2จริงเงื่อนไขที่3นะครับ ทีนี้นะนี่คือตัวอย่างที่เราอธิบายไปแล้ว คือการเขียน nested if นะครับ ลองทำแล้วนะ ให้เห็นภาพ ทีนี้ลองตัวอย่างต่อไปครับ อันนี้เยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น ให้เห็นภาพ อันนี้มี3เงื่อนไขเลย แต่เดิมมีแค่2เงื่อนไข อันนี้มี3เงื่อนไขเลย ในการใช้ if if นะฮะ ไปสร้างดู ไฟล์ new project which an application next นะครับ บอกว่า c 10 underscore 3 nested if เห็นนะฮะ ระหว่างที่ผมอธิบาย มีท่านใดที่ ติดอะไรไหมครับ มีไหมครับ มีไหมครับ ยังอยู่กันไหมเอ่ย ผมอธิบายไปยังอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ อยู่ครับอาจารย์
ยังอยู่ครับอาจารย์
โอเคไหม ช้าไหม หรือว่าเร็วไป อย่างนี้โอเคกว่า
แบบนี้ดีเลยครับอาจารย์
ผม
เพื่อนๆอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และ กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับ เพราะ IT เข้าใจง่าย ใกล้ตัว แล้วพบกันครับ